สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 13 นะครับกันยายน 2567 นะครับพี่ๆก็จะเป็นแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับก่อนหยุด 2 วันเนาะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงให้นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทางของเราก็มาในหนึ่งรอบนะครับหลุดไป 1 รอบนะครับเนาะ มาแค่เช้าหลุดบ่ายนะครับ เช้าให้ 9 กับ 6 นะครับผลที่ออก 5 6 2 กับ 8 5 9 ไม่มานะครับพี่ๆท่านใดเอา 6 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 6 2 ตรงๆนะครับ ส่วนรอบบ่ายให้ 3 กับ 9 ผลที่ออก 3 2 7 5 0 นะครับรอบนี้เสียดายนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเน้น 3 2 เนาะ สังเกตดูได้ นะครับเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆน้องก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับในรอบบ่าย มาแค่ในรอบเช้านะครับ ส่วนแนวทางนะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับหุ้นนิเคอิของเรานะครับ ผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข 6 กับเลข 5 สายรูดให้ไปที่ เลข 5 50 53 57 60 63 64 3 ตัวนะครับ 6 5 3 53 57 63 นะครับสลับตัวเน้น ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ในรอบบ่ายนี้ผมให้ไปที่เลข 5 กับเลข 2 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับ อยากจะบอกพี่ๆสมาชิกว่านะครับในรอบบ่ายเนี่ย2ถือว่าเด่นมากๆนะครับเนาะก็ขอให้มา เน้นๆก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับ ตัวประกบคู่นะครับพี่ๆ21 24 25 51 54 57 3 ตัวนะครับผม 5 2 4 นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่ 13 นะครับกันยายน 2567 ท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก่อนออกไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ